พรุ่งนี้วันที่สองสิงหาคมครบรอบเจ็ดปีพรรคทางเลือกใหม่ขอเชิญชวนพี่น้องนักการเมืองผู้ที่มีจิตอาสา เข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับว่าพรุ่งนี้ พรรคทางเลือกใหม่ครบรอบเจ็ดปีแล้วนะครับขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับทำบุญตอนเช้าแล้วก็มีการเสวนาทางการเมืองหน้าที่ทำการพรรคทางเลือกใหม่ที่บางกรวยครับ ปัจจุบันนี้ สองสามวันที่ผ่านมาเราจะได้เห็นข่าว ใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับก็คือ ท่านทักษิณชินวัตรได้ไปขออนุญาตศาลเพื่อที่จะเดินทางไปรักษาตัวที่ประเทศดูไบ คำถามว่า ประเทศไทยเป็นหับศูนย์กลางการรักษาของโลกไปแล้วนะครับ ประเทศตะวันออกกลางมหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยมารักษาที่ประเทศไทยดังนั้นดูไบการรักษาที่ดูไบ ผมเชื่อว่าก็ไม่ต่างจากที่ประเทศไทยดังนั้นคุณทักษิณไปโกหกศาลหรือเปล่าตั้งคำถามนะครับว่า ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นเหมือนกับ ขอไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็หายหัวไปเลย และครั้งนี้มีประเด็นน่าสงสัยว่าวันที่สิบสี่ ท่านเศรษฐาทวีสินจะถูกตัดสิทธิ์อีกหรือไม่ เป็นสัญญาณบ่งชี้อะไรได้หลายอย่างนะครับว่าเป็นนกรู้หรือเปล่าครับว่าถ้าท่านเศรษฐาถูกตัดสิทธิ์แล้วคิวต่อไปก็คือท่านทักษิณ วันนี้เป็นนกรู้นะฮะก็เตรียมที่จะโบยบินออกนอกประเทศ คนไทยเขาฉลาดศาลเขาก็ฉลาดท่านเคยทำพิธีการนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จะมาทำอีกผมว่ามันไม่หมูนะครับประชาชนก็สงสัยศาลก็สงสัยก่อนหน้านี้ก็เห็นยังเดินสายได้ทั่วประเทศแล้วมาวันนี้จะป่วยใช่แล้วครับคดีความสำคัญขึ้นมาจะป่วยแล้วครับอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าจะบินอีกรอบหรือเปล่าฝากไว้นะครับว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ฉลาดนะครับความยุติธรรมต้องอยู่คู่กับคนไทยท่านเข้ามาประเทศไทยครั้งนี้ความยุติธรรมล้มเหลวไปเยอะนะครับดังนั้นขอให้กระบวนการยุติธรรมกลับมาสู่มาตรฐานใช้กับคนไทยทุกคนไม่ว่ารวยหรือจนฝากไว้ให้คิดครับทางเลือกใหม่ของคนไทยทั้งแผ่นดิน